นั้นเนี่ยน้องเอ่อ ทำกี่เดือนคะที่ว่าใช้หนี้ได้สองแสนกว่า
อ๋อสามสามเดือนค่ะ
ตอนเดือนเมษา ทำได้สามเดือนกว่าแล้วตอนนี้ผ่านมาปีกว่าเนี่ยน้องใช้หนี้ไปประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ก็น่าจะประมาณล้านกว่า
โอ้โห คิดดูสิครับสาวพม่าคนเนี้ยเก่งมากนะฮะน้องก็ทำแค่ปีกว่าๆเนี่ยใช้หนี้ได้ล้านกว่าเนี่ย
ค่ะ
อาชีพออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะ น้องเขายังทำได้เนี่ยแล้วเราคนไทยทำไม่ได้ด้วยเหรอครับ ผมว่าทุกคนอยู่ที่แรงบันดาลใจนะถ้าเราตั้งใจมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราทุกคนก็จะประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากน้องนะครับน้องชื่ออะไรครับเดี๋ยวช่วยบอกชื่อ
ชื่อใหม่ค่ะ
น้องใหม่นะน้องเป็นสาวพม่าชาวกะเหรี่ยงเหรอคะหรือไง
ใช่ค่ะเป็นกะเหรี่ยงค่ะจริงๆอยากจะบอกว่าที่ใหม่ทำได้เพราะไม่ใช่เพราะว่าใหม่เก่งนะคะคือระบบที่ของพอสร้างขึ้นเนี่ยสุดยอดมากๆแค่เราอดทนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมออะค่ะแล้วก็เชื่อว่าในโลกใบนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่คนคนหนึ่งทำได้แล้วเราจะทำไม่ได้ค่ะ
โอ้ ครับ โอ้ครับน้องเป็นแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับน้องใหม่สวัสดีครับ